แอบมองดูน้องค่ะ ได้ยินเสียงคลื่นคลื่น คลื่นคลื่นจากตัวน้อง แล้วเขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นวดนวดนวดอ่ะ เหมือนเขามีความสุขนะ ปากก็กัด เท้าก็นวดนวดนวด เนี่ยค่ะ เห็นเขาทำสักพักแล้วนะ อันนี้จับเขาอาบน้ำแล้วนะคะ พออาบน้ำเสร็จเป่าตัวแห้งเสร็จเขาก็มาทำอาการแบบเนี้ย เพิ่งเคยเห็นนะ น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง น้องน่ารักเนาะ ไม่เคยเลี้ยงแมวเลยนะคะ เลี้ยงหมามาสามตัว เก้าปี หนึ่งตัว เจ็ด สี่ปีหนึ่งตัว แล้วก็สิบเอ็ดปีหนึ่งตัว เพิ่งจะได้มาสัมผัสกับน้องแมวช่วงเนี่ยจะเข้าเดือนที่สามแล้วค่ะ ยี่สิบหกนี้ ต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วค่ะ พิษสุนัขบ้ากับหวัดแมวกระตุ้น เนี่ยเห็นอาการก็ทำแบบเนี้ย มันมีความน่ารักนิดๆละมุนละมุนหน่อยๆนะ เออ ใครเหยียดที่เผลอเลี้ยงน้องแมวใช่นะคะ บอกเลยนะ เลี้ยงแล้วจะหลงมาก จริง แต่ว่าแม่มีปัญหานะ น้องแมวกับน้องหมาที่บ้านยังเข้ากันไม่ได้นะคะ สังเกตจะเห็นแต่ถ่ายคลิปแมว แต่เขาจะอยู่ด้วยกันได้นะ ยามที่แม่อยู่ด้วย แต่ถ้าแม่ไม่อยู่ด้วยนี่เขาจะเขาจะมีปัญหากันนิดหน่อย เราต้องคอยแยกระหว่างแมวกับน้องหมาก่อนนะคะ ต้องให้เขาปรับสภาพคงต้องใช้เวลา น่าจะสี่เดือนห้าเดือนเขาคงจะชินกันนะเนาะ แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรโฟกัสที่อะไรก็โฟกัสที่แมวแล้วกันค่ะ ช่วงนี้ แล้วดูเขาทำดิ น่ารักอะ หลงบอกเลย